สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทางช่องจินตนา Channel นะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โอ้ยยางซ้ำนี่กับเมื่อยค่ะ คุณผู้ชม แมวมันกัดกัน ค่ะ เป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน วันอังคารค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบ ค่ะ มาเห็นตาเจ้าของ อ่า เป็นลาวพัฒนาของเซียนอ้ายค่ะ คุณผู้ชม เซียนอ้ายวิ่งให้ตัววิ่งงวดที่ผ่านมากับตัววินค่ะ เข้าไปที่ สองแปด นะคะ คุณผู้ชมผลออก สองแปด แล้วก็ แปดหนึ่งศูนย์ เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ตัววินมาแล้วก็ตัวจับคู่ให้มาค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นให้ตัวให้ให้มาตัวให้มา แปดสอง เนาะค่ะ เข้าตัวกลับค่ะ คุณผู้ชม เข้าตัวกลับกลับกันนะคะ แต่ถือว่าเข้าค่ะ คุณผู้ชม ถึงแม้จะเข้าตัวเลขวิ่งบางคนว่าจะพูดมาทำไมแค่เลขวิ่ง เลขวิ่งเป็นเลขหัวใจค่ะ คุณผู้ชม ถ้าไม่มีตัววิ่งไปบ่ถือเลยค่ะ ว่าสิไปตัวใด อ่า สังเกตคนถามกันว่ามาตัวใดนะคะ คุณผู้ชมแบบนั้นเลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ คุณผู้ชมที่พูดมานี้ก็คือเป็นเพียงแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนามาจากการขี้เดาค่ะ คุณผู้ชม <laughs> เดาไปเดามาเดาจับคู่ใส่กันมันก็ถือเนาะค่ะเนาะผู้เดาเก่งเดาบ่เก่งเนาะค่ะสำหรับผู้เดาเก่งก็คือเซียนผู้เพิ่นคำนวณค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นเฮ็ดหลายๆสูตรมาเพิ่นสิจับไปใส่ตัวใดแน่กะมันก็เรื่องของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮามีหน้าที่เบิ่งค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นแบ่งปันมาด้วยน้ำใจค่ะ เอามาให้คุณผู้ชมเป็นเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนารัฐบาลไทยก็คือกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันมาให้เนาะก็เฮาเฮ็ดคำนวณบ่เป็นคือเพิ่นค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นขี้เดาเฮาก็เดานำก้นเพิ่นอีกทีหนึ่งค่ะ <laughs> เดาอย่างมีหลักการหน่อยค่ะ คุณผู้ชม ก็คือเดาแบบอันยังมีบวกลบคูณหารอยู่เนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเดามานะคะแต่เดาแล้วแม่นเดาแล้วเข้ามันก็เป็นตาเดาอยู่ค่ะ เป็นจังไดค่ะ คุณผู้ชม หลังรัฐบาลไทยออกมาแล้วนะคะก็ลาวพัฒนาผ่านไปหนึ่งงวดนะคะ คุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมชอบเอาเลขไทยที่ออกไปแล้วค่ะ มาตามเป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วมันเลยบ่เข้าค่ะ คุณผู้ชม มันจะมาเข้างวดนี้บ่นะคะ คุณผู้ชมก็จังเบิ่งนะคะเนาะว่ามันจะตรงกับเลขของงวดที่ผ่านมาบ่มีของเซียนไหนแน่ไปตรงของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ อาจจะมางวดนี้ไหมนะคะ อันนี้ด้วยความเชื่อโดยที่ว่าไม่ ไม่ตามคำนวณนะคะคุณผู้ชม แนวทางที่คิดเอาเนาะค่ะคิดเอาเปรียบเทียบเอาค่ะว่าที่ผ่านมากับกับไอ้ปัจจุบันเนาะค่ะเนาะเอามาเทียบกันใส่เอาก็ถือว่าจับใส่กันบางครั้งมันก็เป็นแบบนั้นค่ะคุณผู้ชมบางครั้งมันก็ไม่เป็นค่ะนะคะคุณผู้ชมแนวทางมันมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะได้มาจากการคำนวณล้วนๆเลยนะคะคุณผู้ชม เอามาฝากคุณผู้ชมโดยนำจิตนำใจค่ะเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชม เข้าต่องวดนะคะคุณผู้ชมบ่ได้โมค่ะแต่ว่าจินตนา บ่ได้เตรียมไว้คุณผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะมันเดึกแล้ว เดี๋ยวถ้างวดนี้เข้าจินตนาจะเอาขึ้นมาโชว์เลยค่ะจะเอาขึ้นมาโชว์ย้อนหลังไปเลยตลอดทั้งเดือนหรือว่าของเดือนที่ผ่านมานำค่ะคุณผู้ชม จะเอาให้เห็นเลยว่าของเดือนที่แล้วเป็นยังไงของเดือนนี้เป็นยังไงเนาะค่ะจะพยายามค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ารัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม เต็มมืออื้ออยู่ค่ะคุณผู้ชมเต็มอื้ออยู่ค่ะ ยังบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะจินตนา กะมัวมัวมัวทำงานของตัวเองด้วยค่ะคุณผู้ชมมีลูกค้าด้วยค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยเต็มอื้ออยู่ค่ะ บ่หน่อยค่ะคุณผู้ชมดู ว่าจินตนาจะลงไหวไหม นะคะก็ติดตามเบิ่งค่ะคุณผู้ชมแนวทางทุกๆแนวทางค่ะทางช่องจินตนา Channel มีรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ เด็กจักหน่อยค่ะคุณผู้ชมง่วงนอนนำแล้วก็เมื่อยนำเนาะค่ะช่วงนี้เหมือนจะไม่สบายค่ะคุณผู้ชมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ การก่อนสิไปเบิ่งแนวทางก่อนสิไปม่วนไปซืนกับแนวทางค่ะ ดูแลสุขภาพก่อนด้วยค่ะคุณผู้ชมสุขภาพดีไม่มีขายค่ะคุณผู้ชมอยากได้ต้องทำเองนะคะเหมือนกับทำบุญค่ะคุณผู้ชม อยากได้เฮาก็เฮ็ดเองนะคะสุขภาพดีเราก็อยากดีเราก็ดูแลตัวเองค่ะคุณผู้ชมอย่าให้คนอื่นต้องมาดูแลเราค่ะโดยเฉพาะหาหมอค่ะคุณผู้ชมเอ้ยส่วนสิฮอดคิวเฮาค่ะไข้หนาวสั่นงอกๆอยู่กะได้รอเด้ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าให้ต้องไปทรมานแบบนั้นนะคะคุณผู้ชมดูแลตัวเองเอาไว้ก่อนค่ะ ค่ะจินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับจินตนาค่ะแล้วก็ มีโทรศัพท์เข้ามาคุยด้วยแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆค่ะจินตนาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชม ที่ให้ความสนใจค่ะจินตนาก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณจากใจเลยนะคะ ค่ะแล้วก็อยากให้แนวทางปังๆเพื่อตอบแทนคุณเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะคนไทยใจดีค่ะมีแต่คนใจดีๆค่ะคุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel น่าฮักสุคนค่ะที่เป็น เอฟ ซี นะคะจินตนาสังเกตเพิ่นคอมเมนต์ค่ะบางคนเพิ่นว่าอย่าเว้าหลาย จินตนาเข้าใจความรู้สึกนั้นเลยไม่โกรธค่ะคุณผู้ชมถือว่าเข้ามาดูแล้วก็เข้ามา อ่า ออกความเห็นนะคะเนาะตามใจที่เจ้าของต้องการที่ตัวเองชอบอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็จะพยายามค่ะเป็นผู้ให้บริการค่ะคุณผู้ชมก็จะพยายามทำให้ถูกใจคุณผู้ชมนะคะพยายามจะหา สิ่งที่มีสาระเอามาฝากคุณผู้ชมดีกว่าเนาะค่ะเฮ็ดอย่างอื่นอย่างเช่นเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แล้วก็ถ้ามีลูกค้ามาเฮาก็สิตัดผมให้เบิ่งซี้นะคะคุณผู้ชมอ่ะชอบทรงใดซี้นะคะแล้วก็ค่อยมาลงแนวทางเนาะค่ะเอาแบบนั้นดีกว่ามันค่อยบ่น่าเบื่อเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะได้เงินพร้อมพู้นเดะบ่ธรรมดาเดะค่ะทั้งได้เงินทั้งได้แบ่งปันความรู้อีกนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจินตนาตัดผมไม่ได้ใช้กรรไกรสับไม่ได้ใช้กรรไกรฟันปลาค่ะถ้าอยากได้ผมบางผมอะไรเงี้ยเราเล่นกรรไกรตัดอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ดัดก็ดัดไม่ได้ดัดไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชมดัดด้วยมือค่ะดัดผมด้วยมือดัดฝนผมด้วยน้ำยาสูตรดั้งเดิมค่ะคุณผู้ชมสูตรปกตินะคะก็คือใช้น้ำยาดัดเย็นเพิ่นเอิ้นนะคะช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมก็เปิดบริการทุกมื้อค่ะคุณผู้ชมก็เฮ็ดงานไปนำแล้วก็เดี๋ยวจะได้บ่เป็นการน่าเบื่อนะคะถ้ามื้อใดมีลูกค้าค่ะจินตนาก็จะพยายามเอาตรงนั้นมานั่งพูดนั่งคุยไม่ไม่ไม่คุยค่ะคุณผู้ชมก็ให้ดูว่าจินตนาทำผมทำยังไงนะคะเพื่อจูงใจค่ะคุณผู้ชม <laughs> เอาค่ะไปเข้าไปดูแนวทางลาวพัฒนาของเซียนอ้ายงวดวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะเอามาฝากคุณผู้ชมให้ดูกันให้ม่วนๆเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นของเซียนอ้ายค่ะวันพุธนี้เซียนอ้ายให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์บนล่างค่ะคุณผู้ชมหนึ่งกับศูนย์วิ่งไปบนและล่างนะคะหนึ่งกับศูนย์มาจับคู่ใส่กับเลขติดมีหก ห้า เก้า สามเป็นเลขติดค่ะคุณผู้ชมติดแล้วเพิ่นจับคู่ใส่ให้พร้อมค่ะถามว่าครบไหมก็คือหก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่งครบค่ะคุณผู้ชมศูนย์ก็มีศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามครบค่ะแถมเบิ้ลมาอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมเพื่อเบิ้ลมาหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ค่ะเผื่อเบิ้ลมาเอาศูนย์ ศูนย์ก็ตรงกับจินตนาละค่ะคุณผู้ชมเอ้ยไม่ใช่สิอ่าเป็นของแอดอืมใช่ค่ะคุณผู้ชมตรงกับของจินตนาเนาะศูนย์ ศูนย์ค่ะเพราะว่าศูนย์มันมาหลายแห้งค่ะคุณผู้ชมพอได้มากกับมาคักมาแน่เนาะค่ะเนาะมาจนว่าล้นมาเหลือจนบ่มีตัวสิจับใส่จักสิไปบวกกับตัวใดบวกตัวใดก็ตกศูนย์คือเก่าแม่ค่ะเราเลยลากลงมาเป็นศูนย์หมดเลยค่ะคุณผู้ชมแถวยาวอาดลาดค่ะสี่ศูนย์มาคือบ่มาขอให้ปังๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมซื้อตัวใดก็ขอให้แม่นค่ะเป็นเพียงแนวทางนะคะคุณผู้ชมแนวทางลาวพัฒนาของเซียนอ้ายงวดที่ผ่านมาค่ะให้วิ่งแปดกับห้าหาบ่มาค่ะคุณผู้ชมมาแปดนะคะจับคู่ใส่สองเพิ่นกลับเลขให้มาแปดสองค่ะแต่ว่าผลออกสองแปดนะคะคุณผู้ชมเข้าตัวกลับนี่แหละค่ะคุณผู้ชมกลับด้วยค่ะบนล่างด้วยและยังต้องกลับด้วยนะคะไม่งั้นจะผิดหวังค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางที่ให้ได้มาจากเซียนอ้ายจินตนาขอขอบคุณมากๆค่ะเซียนอ้ายที่ ให้แนวทางมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิงทางช่องจินตนา Channel มันหมานปังปังทุกคนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ คลิปต่อไปเป็นของปู่โคราชคลิปนี้สวัสดีค่ะ